ต่างศีรษะ พอไปถึงคนสุดหกคนสุดท้ายคนที่หกให้ส่งลอดวางขา กลับขึ้นมา พอมาถึงคนแรก ให้คนแรกทำไงก็ได้ให้ลูกโป่งแตก ทำไงก็ได้ให้ลูกโป่งแตกนะครับโดยใช้เก้าอี้นะครับโดยใช้เก้าอี้นั่งทำนะครับให้ลูกโป่งแตกนะครับ ทีนี้ใครทำแตกก่อน3ลูกทีมนั้นชนะ
3 ลูกคุณว่า
รางวัลใหญ่นะครับ3ลูกนะครับ
นึกว่าลูกเดียวเลย
3 ลูกพอแล้ว ถ้าพอเปิดแล้ว
สามสาม
ผมได้ไหมผมได้เครื่องเสียงไม่เหรอ
หมดเลยกันเด้อตอนเนี่ย
แล้วลูกต่อไปก็เอามาเป่านะครับลูกต่อไปเอามาเป่าอ้าวเข้าใจนะ พร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง เดี๋ยว แป๊บ ใครเป่าก็ได้นะ ใครเป่าก็ได้ เป่าถามก็ได้ให้แตกก่อน3 2 พี่แตกก่อนแล้วเอา เร็ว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  เร็ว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  เอาไปเอาลูกที่แรกลูกแรกไปแล้วครับลูกแรกไปแล้วเอาลูกที่สองระวังด้วยก้มอย่าตำดากกันนะอย่าตำดากใครใหญ่ๆนะ เอาลูกที่สองลูกที่สองเร็วเร็วเอาครับทีมคู่ไปแล้วครับทีมคู่นำแล้วครับหนึ่งลูกเอาตามมาติดตามมาติด เอาครับกำลังมัดลูกที่สองอยู่ เอา ทีมขี้รู้เทคนิคแล้วเอาน้อยๆเอาน้อยๆ เอาเร็วเร็วระวังระวังระวัง เอาลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายเร็ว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 
เร็วไม่ต้องเป่าใหญ่ไม่ต้องเป่าใหญ่พอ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 ไม่ต้องเป่าใหญ่มันช้า โอ้ย
เอาตอนนี้
มา
ไม่เอาระวังค่ะ
เอาข้ามมาทางนี้พี่
กรรมการบ่เป็นกรรมการ
ไม่ได้ผิดกติกา
เดี๋ยว เอาอย่างนี้มันมีประท้วงใช่ไหม เอาแข่งใหม่ เอาสองลูกพอ เอาสองลูกนะสองลูกนะ
1 2 3
เอาเพื่อให้ไม่เห็นชัดเจนห่างกันหนึ่งช่วงแขน
เหรอ
อ้าว ห่างกันหนึ่งช่วงแขน เอาแล้วแต่แล้ว รับให้มันได้
1 2 3
เอาห่างหนึ่งช่วงแขนเอาห่างเท่ากันเอาห่างเท่ากันเอา
ไม่ได้สูบซ่ามันอีกไม่สีกัน
เดี๋ยวนะครับฟังเสียงนกหวีดก่อนเป่านะ
ที่อารมณ์มันล้วนอารมณ์ล้วนไม่ได้หรอ
ฟังเสียงนกหวีดก่อนเป่านะครับ
คือเก่า
ห่างหนึ่งช่วงแขนหรือยังกรรมการดูกรรมการ
2
เท่ากันไหมระยะ
โอ้
เท่ากันแล้วนะเอาสองลูกนะ3 4
สีเจ้าไปค่ายก็ถือนี่ เอาต้องทำก็ถามเข้าเลย
ดูดีๆนะครับใครจะดากใหญ่ออกกันนะดูดีๆนะอย่าขยับเข้ามานะ เอาลูกที่สองลูกที่สอง
เอา3 4 5 พอ
เสี่ยวอีกวะ เอาอีกวะ เอาอีกวะอ้าวปรากฏว่าทีมขี้ชนะตบมือนะครับ
ไอ้สงสัยไป